สวัสดีค่ะ ออกเรือ
แล้วก็ชื่อจังค่ะ EveryDayDream Vlog กูดกูดกูด
สวัสดีค่ะ ทริปวันแรกนะคะ เริ่มต้นด้วย ตีสามตีสี่ ตีสามตีสี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ตีสี่กำลังรอซิมลงมานะคะ ตอนนี้ตอนนี้อยู่เอ่อในรถบัสเพื่อที่จะออกจาก หอในนะคะ ออกจากหอในไปหน้าหมอที่อาจารย์นัดไว้นะคะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่หน้ามอนะคะ เจอกัน เจอกัน อืม เราเจิมเราเจิมทริปนี้ด้วยการทำโทรศัพท์ร่วงนะคะ ทำโทรศัพท์ร่วงแล้วก็ แตก ยังไม่ทันได้ออกจากมอเลยอ่ะ ก็ รอดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำโทรศัพท์ร่วงกี่รอบ นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่หน้ามอแล้วกำลังรวบรวมเพื่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระนเรศวรก่อน แล้วก็จะขึ้นรถแยกย้ายกันนะคะ นางก็มาแล้วนะคะ
หรือว่าเอาเข้ามันดูแปลก
ก็โอเค มองเห็นหน้าเรากันไหมคะทุกคน <laughs> ตีห้านะคะ ตอนนี้ตีห้าเรากำลังเอ่อออก ออก ออกจากมอ ออก ถ่าย vlog แต่งหน้า ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะเรา ออกจากมอกันแล้วนะคะ เวลาตีห้าสามสิบนาทีออกจากมอแล้วนะคะ เอิ่มที่แรกที่เราจะไปคือที่ไหนนะ พิษณุโลก เจอกันพิษณุโลกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วซิม ตอนนี้อยู่ที่พิษณุโลกนะคะ แล้วก็อีกประมาณสักประมาณสิบนาทีก็ เอ่อ ตลด อีกประมาณสิบนาทีก็จะ ก็จะถึงสถานที่ แรก แล้วนะคะ ที่เราจะไปเอ่อ ไปท่องเที่ยวกันวันนี้นะคะ ชีวิตเด็กท่องเที่ยว ไปกันเลย
เราถึงที่วัด บริหารหา
ไม่ใช่ วัดอะไรเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปเที่ยวชมวัดนะคะ บรรยากาศ
นี่ค่ะถ่ายเชิญถ่ายกับพระพุทธรูป
แต่ว่า ถ้า คนส่วนใหญ่นะฮะก็จะเรียกว่าวัดวัดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อใหญ่นะหลวงพ่อใหญ่ในที่นี้ก็คือ เป็นพระพุทธรูปที่ สวย
สถานที่เดียวนะ
นะครับ
น่ายังขนาดนี้
แล้วเป็นองค์เดิมองค์เก่านะฮะมาตั้งแต่ในสมัยอะไรนะเพื่อนบอก สมัยไหน สุโขทัยสุโขทัยก็หลายร้อยปีนะ
EveryDayDream ทักทายค่ะ สมาชิกช่องใหม่นะคะ
ประมาณเจ็ดร้อยปีนะฮะก็
ที่จะเข้ามาในช่อง EveryDayDream นะคะ
มาจนถึงปัจจุบันนะครับ
โดนยึดช่องแน่
ก่อนอื่นนะฮะ โบราณสถาน
ซิม ตอนนี้เรากำลังจะไปเดินชมวัดใหญ่นะคะ
วัด
พูด
ชื่อวัดเต็มเสียย่อ
วัดใหญ่นะคะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าวัด ที่นี่มีอะไรบ้าง เงียบสงบสงบมากนะคะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ มีดอกเข็มด้วยนะดอกเข็ม
เอาไว้คุกเข่าไข่ลูก
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกจากวัดใหญ่เพื่อไปสถานที่ต่อไปสถานที่ต่อไปของเราคืออะไรคะ
สตาร์ปวดข้าวเพื่อให้ลูกทัวร์ได้กินสองสองกล่องได้ไหม
คืออะไรวะ เออสุโขทัย
สุโขทัยแล้วก็จะกินข้าวเที่ยงบนรถด้วยนะคะ
สตาร์ปอดข้าวให้ลูกทัวร์ได้กินสองกล่องได้ไหม ขอแค่นี้เขาจะไปปะ
สมาชิกใหม่นะคะมิวไลพีค่ะ
สมาชิกใหม่
แล้วก็ชินจังค่ะ EveryDayDream Vlog บ๊ายบาย เหมือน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  เป็นยังไงบ้างคะซิม ฮัลโหล เฮ้ย รีวิว เป็นยังไงบ้าง <laughs> ออมเลย
พระราชวังจันทร์นะพระราชวังจันทร์นะจันทร์อย่างที่ถูก นะพระราชวังจันทร์พระราชวังจันทร์จันทร์จันทร์นอน
ถึงสุโขทัยแล้วค่ะทุกคนเย้ อันยอง วันนี้เดินทางเหนื่อยมากแล้วก็ แบบไปแวะหลายที่มากแต่อย่างแบบช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดแล้วมันก็ เย็นขึ้นมาหน่อยแบบไม่เหมือนเมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าแบบ แดดเอยอะไรเอยคือแบบโอ้โหร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่เมืองเก่าสุโขทัยนะคะ
อ๋อนี่ไงแล้วนะขอโทษ เพื่อนถูกแล้ว
วันนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายของเราแล้วนะคะที่เออจะมาตรงนี้ของวันนี้
ไหน
วันนี้ก็จะจบทริปด้วยการเที่ยวเมืองสุโขทัยเมืองเก่าสุโขทัยนะคะ แล้วก็
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินบุฟเฟ่ต์ด้วยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปเข้าโรงแรมนะคะ แล้วก็จะมีอาหารเย็นโดยการกิน กินอะไรชาบูบุฟเฟ่นะ
แล้วก็เราจะ
ไม่มี
มานึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางเพื่อไปเที่ยวชมเมืองเก่าสุโขทัยกันค่ะไป อยู่บนรถรางแล้ว
อยู่คนเดียวไปกันต่อ คือมันตุ่มไปหมดแล้วอะทั้งหัวทั้งหน้า
ไปกันต่อ คนสวยของเขา
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ภายในวัดแล้วนะคะ พัก
อุ้ยบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมแล้วกันเนาะ Day two One day trip with เด็กการท่องเที่ยว ตอนนี้เรากินมามากิน breakfast กับทางโรงแรมซึ่ง เรียบร้อยนะคะ ทานเรียบร้อย Day สองตอนนี้ออกจากโรงแรมแล้ว มุ่งหน้าไปที่จังหวัดอะไรนะ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดอะไรนะ ไปจังหวัดอะไรนะ
สุโขทัย
เนี่ยอยู่สุโขทัย
ก็ไปไอ้นี้
นี่ที่สุโขทัยอะ เตรียมตัวออกไปอุทยานสนามบินอยู่ข้างหลังเลยเข้าไปอีกข้างใน mood mood ยูทูบวันนี้เราจะเป็นฟิลเตอร์นี้หมดเลยนะเว้ย ซิมดีมากอะมันเป็น feel แบบอยู่สวนสาธารณะ
ส่วนดีครับไกด์มัดนะครับ จังหวัดสุโขทัยครับ ที่ตั้ง ที่ตั้งเมืองนะครับ
ถ่ายแล้ว
เขาสามเขาล้อมรอบเมืองอยู่ครับ
ก็คือวัดเขาพนมเพิงกับวัดเขาสุวรรณคีรี อยากขึ้นไปไหมคะ ไม่มีใครอยากขึ้นไป
อาการเป็นยังไงคะ
ถ้าขึ้นไปด้านบนมีบันไดขึ้นไปประมาณร้อยสี่ร้อยสิบห้า
ไม่ได้นอน
นิดเดียวเดินนิดเดียวเลย
เออที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดกุกุดนะคะ เพราะว่า เมื่อสมัยก่อนนะคะยุค เออ ไอวิชัยนะคะก็คือ หัวเจดีย์หายค่ะทุกคน แล้วมันก็เลยกลายเป็นวัดกูกุด
นะคะแล้วก็ยังมีลายค้างคาวประดับมุม นะคะลายค้างคาวประดับมุม แล้วก็ยังมีลวดลาย
ซีมาออกให้หน่อย
จันจินตนาการ สันนิษฐานจินตนาการนะคะแต่ว่ามันคือช้างนะคะเพราะว่าส่วนงวงส่วนงาที่มันหายไปเนี่ยอ่ามันเล็กที่สุดเป็นส่วนที่เล็กๆอ่า พังตามกาลเวลามันจะตัวใหญ่กว่าช้างตัวอื่นเลย อ่าที่มุมเนี่ยมันจะมีสี่มุมเลยเป็นช้างที่ตัวใหญ่กว่าช้างตัวอื่นนะคะเรียกว่าช้างทรงเครื่องนั่นเองนะคะช้างทรงเครื่องคืออะไรก็คือมีลวดลาย
เราจะไปที่ไหนต่อ เราออกจาก
ไปเชียงใหม่
ยัง ออกจากสุโขทัยก่อนแล้วก็จะไปลำปางต่อ
เนี่ยสี่โมง
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศนะ
Say hello EveryDayDream Vlog ไปตั้งแถวกันเถอะ บัตรหนึ่งค่ะ ซีมตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
อยู่ที่ลำปางค่ะ
ลำปางแล้วที่นี่คือที่ไหน
อุ้ย เชียงใหม่
ลำปาง อยู่ที่ลำปางแล้วนะคะ
เรากำลังจะไปทำอะไร
ไหว้ ไหว้พระ ตอนนี้อยู่ใน ที่พระธาตุลำปางแล้วนะคะ ใช่ไหมสิ เดินขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เฮ้ยอันนี้พระธาตุลำปางค่ะ ก่อนถึงเชียงใหม่นะคะ เราก็ต้องมาแวะที่ลำพูนก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลำพูนนะคะ
เชียงใหม่ค่ะ
ไม่ใช่ นะคะ
เชียงใหม่
ไปเจอกันที่เชียงใหม่ Let's go ซิม
จะดีอ่ะไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
นาง วันนี้วันที่อะไรของทริป
วันนี้วันที่สี่ค่ะวันสุดท้าย
ใช่เราอยู่ที่ ดอยสุเทพ เอ้ย วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ดอย
ใช่ อืม รีวิวสิ <laughs> รีวิว
ไปกันต่อ สัตว์แน่
ใช่ เมื่อวานเป็นฟรีสไตล์แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลย ก็มาดูวันนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะเราลงมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก ก็เลยลงมารอที่ข้างล่าง ใช่ไหมนาง อาการเป็นไงนะคะ หลังจากที่ขึ้นลงบันไดดอยสุเทพมา เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากค่ะ เพราะว่าวัดพระธาตุสวยมากค่ะ ทุกคนต้องมานะคะ แบบฝรั่งต่างชาติแบบคนจีนเยอะมาก แบบ กู๊ดกู๊ดกู๊ด
สุดยอด